บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับลาวพัฒนาประจำวันที่หนึ่งนะครับธันวาคมหกหกที่สมาชิกนะครับซึ่งตรงกับวันศุกร์นะครับเนาะนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วครับสลับเดือนธันวาคมนะครับเนาะนะครับอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับประจำนครสวัสดีนะพี่ๆน้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องอ่าบ่าวทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนานะสมาชิกนะครับเนาะก็ตามกันต่อสู้กันต่อนะครับเนาะนะครับ ปังกันต่อนะครับลุ้นกันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวันที่หนึ่งธันวานะพี่สมาชิกนะเนาะซึ่ง เริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยนะครับเนาะยังไงขอให้เดือนดีสำหรับในเดือนธันวาในสมาชิกนะครับเนาะเดือนสุดท้ายนะครับของปีแล้วนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับหมดเดือนนี้ก็เป็นมกราแล้วนะครับเนาะนะครับซึ่งวันที่หนึ่งนะครับธันวาก็มาลุ้นทั้งแนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะสมาชิกนะครับซึ่งรัฐบาลไทยผมก็ส่งแนวทางให้แล้วนะครับเนาะนะครับลงเทปให้เรียบร้อยแล้วก็สรุปให้เรียบร้อยนะครับใครยังไม่ติดตามรับชมอย่าลืมไปติดตามรับชมนะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดไม่อยากตกขบวนนะครับเนาะนะครับชุดไม่เดียวรัฐบาลไทยผมนะครับเนาะทัก ไอ ดี ไลน์ อี ที เจ็ดเจ็ดแปดเก้า เข้าไปชมในบ้านได้เลยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับอย่างอ่านะครับมั่นใจเหมือนเดิมนะสำหรับรัฐบาลไทยผมนะครับผมเนาะอ่ะนะครับ มาดูคำเตือนกันก่อนนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเนาะการนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางลาวพัฒนานะงวดประจำวันที่หนึ่งธันวานะแนวทางมีเข้ามีหลุดในสมาชิกนะเนาะนะครับตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรในสมาชิกนะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะนะครับนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมนะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดในสมาชิกนะครับเนาะเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมอ่ะนะครับมาดูสรุปผลงวดที่ผ่านมากันเลยนะสมาชิกสำหรับเดือน พฤศจิกาที่ผ่านมาในสมาชิกนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเนาะนะผมให้สามกับแปดในสมาชิกนะครับเนาะสรุปผลนะนะครับเก้าแปดห้าสองแปดแปดในสมาชิกเก้าสองไอเก้าแปดห้าสองแปดแปดนะครับสรุปผลลาวพัฒนานะผมให้สามกับแปดนะครับเนาะนะครับผมมาที่อ่า แปดในสมาชิกแต่เข้ามาเบิ้ลในสมาชิกนะครับเนาะนะครับแต่สำหรับแนวทางผม นะครับสามกับแปดนะครับพี่สมาชิกนะครับแต่ผมไม่ได้จับเบิ้ลให้น่าเสียดายมากเลยงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับมาในตัวเด่นนะนะครับสำหรับ แนวทางผมนะเพราะเข้ามาแปดแปดในสมาชิกนะครับเนาะนะครับแต่ว่าสามกับแปดเนาะนะครับสามกับแปดถ้าพี่สมาชิกสลับสายแปลงเลขนี่นะครับก็ตีไปก็จะ ตัวเดียวกันในสามกับแปดนะครับพูดกับพูดเนาะนะครับสำหรับคนที่แบบระดับเซียนนะครับเนาะก็จะแปดอ่าแปดแปดอะไรประมาณนี้นะครับก็มีพี่สมาชิกนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปเนาะแต่ว่าในชุดเจาะผมนะนะชุดเจาะผมไม่มีนะแปดแปดนะครับผมให้เต็มที่แปดหกนะแปดหกแปดห้าแปดสี่ในสมาชิกนะครับเนาะกำลังวันยังไม่มามาหนึ่งตัวนะครับอย่างกำลังวันวันพุธนะสองสี่แปดยังไม่มามาหนึ่งตัวมาไหมนะครับมาที่สอง แล้วก็แปดด้วยนะสมาชิกสลับเด่นกำลังวันวันพุธมีพี่สมาชิกนะครับเนาะ นำกำลังผมเนี่ยไปจับนะครับเนาะสลับสายวิ่งสายรูดไปจับนี่ก็ได้เหมือนกันได้ทั้ง สองห้านะครับได้ทั้ง แปดแปดด้วยนะครับสลับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับซึ่งกำลังวันวันพุธเนี่ยผมบอกอยู่แล้วก็ผมก็ย้ำอยู่ในเวลาผมไลฟ์นะครับเวลาผมพูดในคลิปนะผมจะบอกว่าสองจะมาบ่อยกว่าเพื่อนสลับ ในเด่นวันพุธนะนะครับสองไหลดีนะครับสลับในเด่นวันพุธนะครับเนาะนะครับซึ่งก็มาห้าสองเห็นไหมนะครับอันนี้พูดถึงกำลังวันนะไม่เกี่ยวกับในทางสูตรผมนะนะครับตัวแยกกันชัดเจนนะครับเนาะนะครับผมก็จะติดกำลังวันมาให้ด้วยเนาะ สรุปกำลังวันก็มาสองกับแปดนะครับสลับเมื่อที่ผ่านมานะนะครับอ่ะนะครับมาดูสายด่วนนะสมาชิกนะครับโอ้โหสายด่วนนะครับเนาะนะครับจะได้ นะครับสายด่วนผมให้หกชุดเหมือนเดิมนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับเจ็ดแปดสามแล้วก็สี่หกศูนย์นะครับผมให้ระวังหกกับเก้าด้วยนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาผมให้ขีดเก้าให้ด้วยนะครับเนาะแต่ว่า อ่าถ้าถ้าจับข้ามฝั่งเนี่ยนะครับเนาะถ้ากลับหัวเนี่ยก็จะมาเก้าแปดนะสมาชิกเก้าแปดก็จะมาในชุดอ่าสองตัวข้างหน้านี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะนะครับสองตัวในชุดหกตัวนี่นะพี่สมาชิกนะนี่เลยนะครับเนาะนะครับถ้ากลับหัวนะเพราะว่าอันนี้หน้าไลท์นะหน้าไลท์ผมกลับหัวให้นะหน้าไลท์ผมกลับหัวให้นะครับ ก็จะมาถ้าจับข้ามฝั่งนะพี่สมาชิกนะครับถ้าจับข้ามฝั่งก็จะมา เก้าแปดนะนะครับนะครับยังถือว่ามาใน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 ชุดเราพัฒนานะนะครับแต่ถ้ากลับหัวเนาะนะครับแต่ถ้าไม่กลับหัวนี่คือไม่มานะห้าสองไม่มีนะพี่สมาชิกก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับในทางสายด่วนนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับแต่หน้าไลฟ์นะสมาชิกหน้าไลฟ์เนาะนะครับ สำหรับหน้าไลฟ์นะครับไลฟ์สายด่วนนะครับอ่าผมเน้นที่นะครับผมฟาดที่แปดนะครับผมเด่นที่แปดนะครับเมื่อที่ผ่านมาเด่นที่แปดแล้วก็ผมจับในสายด่วนเนี่ยนะพี่สมาชิกนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้เนาะสำหรับในสายสายด่วนเวลาผมอธิบายนะสามกับแปดนะติดกันด้วยเนาะสามกับแปดติดกันนะก็มาในชุดเด่นด้วยนะพี่สมาชิกนะครับผมก็เลยบอกว่าถ้าใครชอบเบิ้ลนะครับระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะครับสำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมาเพราะว่าสามกับแปดติดกันถ้าแปลงเลขก็จะ ตัวเดียวกันเนี่ยก็มีพี่สมาชิก <laughs> นะครับอันนี้ขออภัยนะครับมีพี่สมาชิกก็มาคอมเมนต์นะครับในคลิปบอกว่าก็แปดแปดสามสามอะไรประมาณนี้นะครับก็มาแปดแปดในสมาชิกนะครับเนาะนะครับเพราะว่า พี่ๆสมาชิกบางคนเนี่ยนะครับก็ตีแปดกับสามตัวเดียวกันก็จะตีเบิ้ลก็จะมาเบิ้ลนั่นแหละนะครับสรุปก็มาแปดแปดนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับแปดกับสามติดกันเนี่ยนะครับก็ ตีเบิ้ลเหมือนกันนั่นแหละนะครับอย่างหกกับเก้าเนี่ยนะครับถ้าหกกับเก้ามี มาทั้งสองตัวนี่ก็ ตีเบิ้ลเหมือนกันเนาะนะครับสำหรับพี่พี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับก็เต็มที่แล้วสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยเด้อนะครับผมอ่ะสำหรับ วันนี้ก็ตามกันต่อเนาะสำหรับสายด่วนก็ สิบเก้านาฬิกาเหมือนเดิมนะสมาชิกนะครับเนาะไลฟ์สดให้เหมือนเดิมนะห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับในทางสายด่วนนะนะครับ แนวทางสูตรยังถือว่าเดินดีอยู่นะนะครับสูตรยังถือว่าเดินดีอยู่นะถ้าเข้ามาแปดแปดในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับอ่ะนะครับขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเด้อสำหรับอ่าลาวพัฒนางวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเนาะ หนึ่งธันวาคมแล้วนะสมาชิกนะครับเนาะ ยังไงขอให้เดินดีสำหรับงวดนี้นะนะครับเริ่มต้นใหม่ขอให้เดินดีทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาแล้วก็ในทางฮานอยด้วยนะนะครับอ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขเลยนะครับเนาะ ลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒ นานะครับเนาะวันที่ หนึ่งนะครับอ่า ทับ สองทับ หกหกนั่นนี่เลยนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วเด้อนะครับเนาะ <coughs> ขอโชคดีเฮงเฮงปังๆกันทุกคนนะครับสำหรับแนวทางผมนะสำหรับเดือนธันวานะครับ อ่ะนะครับมาดูในตัวเด่นเลยนะครับเนาะ สำหรับในเด่นผมนะเด่นสองตัวนะครับเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ เด่นงวดนี้นะครับผมให้ตัวนี้นะฮิมาชิกนะครับเนาะ แปดกับอ่า เจ็ดนะเจ็ดกับแปด แปดกับเจ็ดนะนะครับมาแล้วพี่น้องนะครับเนาะนะครับ นะครับ หน้านี้เลยนะพี่มาชิกนะครับอ่ะนะครับแล้วก็มาตามกันด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะสลับสายวิ่งสายรูดนะพี่นะพี่มาชิกนะครับชื่นชอบก็แค่ไว้จดไว้เนาะนะครับ แล้วก็สองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ จับคู่เด่นสองตัวนะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับ อ่ะมีแปดเก้านะแล้วก็ แปดศูนย์นะพี่มาชิกแล้วก็ แปดหนึ่งนะครับเนาะนะครับ อ่าแล้วก็ เจ็ดสี่นะนะครับ เจ็ด ห้านะครับแล้วก็เจ็ดหกนะสมาชิกนะครับเนาะอ่ะระวังเบิ้ลไว้อีกนะสมาชิกสลับแนวทางรับพัฒนานะผมจับเบิ้ลให้สลับงวดนี้เนาะงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้จับเบิ้ลให้นะแต่ว่าแนวทางผมได้ให้สามกับแปดนะครับเนาะนะครับ อ่า แปด แปดกับเจ็ด เจ็ดนะสลับแนวทางเบิ้ลนะครับเนาะนะครับถ้าชื่นชอบก็แค่ไว้จดไว้นะพี่สมาชิกนะครับตัวเลขเปลี่ยนไปได้หมดนะครับเนาะนะครับเราพัฒนาก็จะมาเบิ้ลๆเห็นไหมนะครับ อ่ะถ้ามาสองตัวนี้เสร็จเรานะพี่สมาชิกนะไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ ขอให้มาเด้อนะครับอ่ะมาดูตัวเน้นผมนะนะครับ อ่ามีแปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่งนะสมาชิกแล้วก็เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด หกนะมาดูตัวเน้นผมนะครับเนาะอ่ะ เด่นแปด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะสมาชิกกับ อ่า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ดนะในตัวเด่นผมนะนะครับสลับงวดนี้เนาะสลับในทางเบิ้ลก็แปด แปดกับเจ็ด เจ็ดหรือใครจะการเบิ้ลไว้ก็ดูแล้วกันนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันหน้าไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะนะครับระวังหกกับเก้าด้วยเด้อพี่มาชิกนะครับเนาะสลับชุดนี้ก็ระวังหกกับเก้าด้วยนะนะครับแต่ผมไม่กลับหัวให้พี่สมาชิกเข้าไปเฝ้าระวังเอาแล้วกันนะครับเนาะนะครับ เพราะว่าหกกับเก้านี่ต้องระวังด้วยนะครับอ่ะขอโชคดีกันสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะนะครับแล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นนะครับเนาะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับ สามตัวเด่นเด้อ นะครับสามตัวเด่นสามตัวนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งนะนะครับศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็ สี่เจ็ดห้านะครับแล้วก็อ่า ห้าเจ็ดหกนะนี่เลยในชุดสามตัวนะครับเนาะนะครับ สามตัวก็สามชุดอีกเหมือนเดิมนะสมาชิกนะซึ่งช่วงนี้ยังนะนะครับสลับในทางสามตัวนะครับเนาะยังไม่มานะสมาชิกนะครับอ่ะ ยังไงขอเดือนนี้ขอให้มาสำหรับเดือนธันวานะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ <coughs> อันนี้ไปเขียนกำลังวันวันศุกร์นะนะครับ อันนี้คือไปเขียนกำลังวันวันศุกร์จะได้มาพูดคุยกันนะนะสมาชิกนะครับสลับหน้าไลฟ์สดนะนะครับอันนี้ตารางเด่นกำลังวัน เวลาไลฟ์สดเราค่อยมาพูดคุยกันเดี๋ยวผมจะเขียนกำลังวันใส่ให้ด้วยสำหรับในรอบวันศุกร์นะครับแล้วจะได้มาคุยกันเนาะนะครับอ่ะนะครับขอ ย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะสมาชิกสลับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวันที่หนึ่งธันวานะนะครับหนึ่ง เดือนธันวานะครับเดือนสุดท้ายของปีนี้แหละนะครับเนาะแปดกับเจ็ดนะสลับในตัวเด่นผมแปดกับเจ็ด เจ็ดกับแปดสลับสายวิ่งสายรูดเนาะวิธีปลอดภัยก็จับในตัวเด่นนี้เลยนะมาชิกนะครับพี่น้องลงนะพี่น้องลงนะครับพี่มาชิกอ่าสองตัวเด่นก็มีแปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก นะครับผมเน้นให้แปด หนึ่งกับเจ็ด ห้านะแปด หนึ่งกับเจ็ด ห้านะครับเนาะนะครับระวังหกกับเก้าด้วยเด้อพี่มาชิกระวังหกกับเก้าด้วยนะสำหรับพี่สมาชิกคนไหนที่มีกำลังนะครับเนาะนะครับระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะแนวทางผมติดเบิ้ลนะแนวทางผมติดเบิ้ลนะระวังเบิ้ลไว้หน่อยเด้อนะเจ็ด เจ็ด แปด แปดด้วยใครจะกันเบิ้ลไว้ก็ดูแล้วกันนะสมาชิกนะครับเนาะ ขอให้โชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวแล้วก็สามตัวเด่นก็มีศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า แล้วก็ห้า เจ็ด หกนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผมนะครับประจำวันที่หนึ่งธันวาคมยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเลยเด้อนะครับเนาะ นะครับจะได้ปังๆกันยาวๆเลยสำหรับเดือนธันวาก็เต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับแนวทางผมนะครับที่ชอบแคปไว้จดไว้เนาะพี่มาชิกนะครับเนาะสำหรับแนวทางสายด่วนก็ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเนาะก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับจะหนักจะเต็มแน่นอนนะสำหรับแนวทางสายด่วนผมห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าใครพลาดในตกขบวนแน่นอนถ้าใครพลาดห้ามตกขบวนนะสมาชิกสำหรับแนวทางสายด่วนแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นรัฐบาลไทยด้วยนะสมาชิกนะครับเนาะสำหรับวันที่หนึ่งธันวาคมยังไงขอให้ เดินดีทั้งรัฐบาลไทยและก็ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะสมาชิกสลับในรอบวัน ที่หนึ่งธันวานะครับเนาะซึ่งวันที่หนึ่งธันวานะสมาชิกผมจะ จุดแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ส่งในบ้านด้วยนะนะครับใครชื่นชอบแนวทางเลขธูปไอ้ไข่นะซึ่ง ประกาศผลตรงกับรัฐบาลไทยด้วยนะครับเนาะนะครับเลขธูปไอ้ไข่เคยมารัฐบาลไทยนะสมาชิกนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับใครชื่นชอบแนวทางเลขธูปไอ้ไข่นะซึ่งวันที่หนึ่งธันวาคมผมก็จะจุดตอนเช้านะครับส่งในบ้านนะนะครับใครไม่อยากพลาด นะครับแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ เอ ที เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เข้าไปชมในบ้านได้เลยนะนะครับสำหรับแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ตรงกับรัฐบาลไทยด้วยนะครับน่าติดตามมากนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผมเนาะนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะสมาชิกนะครับโชคดีกันทุกคนเด้อทุกๆแนวทางนะครับเนาะนะครับนะครับ ไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะก็สายด่วนลาวพัฒนาห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะสิบเก้านาฬิกานะโชคดีทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to you. Come on. Shawty got the